สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ กลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนสองหลักนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถหาผลคูณ และแสดงวิธีทำโจทย์การคูณจำนวนมากกว่าสองหลัก กับจำนวนสองหลักนะคะ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของการคูณได้ค่ะ ของผลคูณนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทบทวนการหาผลคูณก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สองร้อยยี่สิบสี่คูณยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็เอาสองร้อยยี่สิบสี่คูณกับสองก่อนเนาะ อ่ะ เมื่อคูณนะคะ สองคูณสี่ได้แปด สองคูณสองในหลักสิบได้สี่นะคะ สองคูณสองเป็นสี่ คำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับสี่ร้อยสี่สิบแปด ทีนี้เราก็เติมเลขศูนย์ให้มันลงไปอีกหนึ่งตัวนะคะ คำตอบในข้อนี้จึงได้เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ มาดูกันที่ข้อที่สองต่อกันเลยค่ะ อ่ะ สามร้อยเก้าคูณห้าสิบนะคะ เราก็เอา สามร้อยเก้าคูณห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่นะคะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ทดอีกสี่ก็เป็นสี่นะคะ ข้างหน้า ห้าคูณสาม เท่ากับสิบห้า ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ จากนั้นเราก็เติมเลขศูนย์ให้มันลงไปอีกหนึ่งตัว คำตอบในข้อนี้จึงได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สามนะคะ เจ็ดสิบคูณสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เราก็เอา สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คูณกับเจ็ดนะคะ ก็จะได้ เจ็ดคูณหนึ่ง ได้ เจ็ด เจ็ด ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทดสามนะคะ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ทดอีกสามเป็น สามสิบเอ็ด ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะ ก็จะได้ อ่า เราเติมเลขศูนย์ลงไปให้มันก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้อนี้นะคะ นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันกับคุณครูได้เลยนะคะ ชาวสวนขุดหลุมเตรียมปลูกมะม่วงเป็นแถวจำนวน สิบสอง แถว แถวละ สิบห้า หลุม ชาวสวนต้องเตรียมกล้ามะม่วงกี่ต้นนะคะ การที่เราจะ ทราบได้ว่าเราต้องเตรียมกล้ามะม่วงกี่ต้นนั้นนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวคุณครูจะสร้างเป็นแผนภาพให้นักเรียนดูก่อนนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ เริ่มจากการสร้างแถวที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเราต้องสร้าง สิบสอง แถวใช่ไหม อ่า คุณครูสร้างแถวที่หนึ่งก่อนนะคะ จำนวนทั้งหมด สิบห้า หลุม จากนั้นเราก็สร้างอีก สิบเอ็ด หลุม หลุมละ เอ้ย สิบสอง แถว แถวละ สิบห้า หลุมนะคะ ก็จะได้ดังนี้ อ่า อันนี้คือครบ สิบสอง แถว แถวละ สิบห้า หลุมแล้วนะคะ สิ่งที่แสดงในหน้านี้ก็มี อ่า จำนวนแถวนะคะ สิบสอง แถว แล้วก็จำนวนหลุม สิบห้า หลุมนะคะ ทีนี้ ในข้อนี้นะคะ เราอยากรู้ว่าเราจะได้กล้ามะม่วงกี่ต้น เราต้องเอาจำนวนแถวนะคะ ไปคูณกับจำนวนหลุม ซึ่งนะคะ นักเรียนเวลาที่เราไปเขียนการตั้งนะคะ เราจะเอาจำนวนหลุมคือ สิบห้า นั้นเป็นตัวตั้ง แล้วเอา สิบสอง แถวเป็นตัวคูณนะคะ เพราะว่า สิบสอง แถวนั้นเป็นจำนวนกลุ่ม ส่วน สิบห้า หลุมนั้นเป็นจำนวนสมาชิกนะคะ วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์คุณครูจึงเขียนได้ดังนี้ค่ะ สิบสอง คูณ สิบห้า เท่ากับเท่าใดนะคะค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ประโยคสัญลักษณ์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากรู้ว่าชาวสวนเนี่ยต้องเตรียมหลุมทั้งหมดกี่หลุมโดยที่เรายังไม่ใช้พหุคูณนะคะ ซึ่งวิธีการคุณครูก็คือจะมาแบ่งออกเป็น สิบ แถวกับ สอง แถว ซึ่งทั้ง สิบ แถวและ สอง แถวนั้นนะคะ จะยังมี สิบห้า หลุมเท่ากันเหมือนเดิมนะคะ วิธีการนะคะ เราอยากรู้ได้ยังไงว่าใน สิบ แถวนี้ที่มีแถวละ สิบห้า หลุม จะมีจำนวนทั้งหมดกี่หลุมนะคะ วิธีการก็คือเราจะเอา สิบ คูณกับ สิบห้า ซึ่งมันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ สองแถวก็เหมือนกันค่ะ สองแถวเราก็เอามาคูณกับ สิบห้า เช่นเดียวกันนะคะ สองคูณสิบห้า ก็ได้เท่ากับ สามสิบ จากนั้นเราก็เอาจำนวนแถวของ สิบ แถวกับ สอง แถวเนี่ยมาบวกกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สามสิบ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะค่ะ ทีนี้ในความหมายเดียวกันนะคะ ที่เราต้องการทราบว่าชาวสวนเนี่ยจะต้องเตรียมต้นกล้ามาปลูกทั้งหมดกี่ต้นนะคะ ซึ่งวิธีแรกคือเราสร้างเป็นแผนภาพใช่ไหมคะ และเราแบ่งออกเป็น สิบ แถวกับ สอง แถว ซึ่งอีกวิธีการหนึ่งนะคะ จากที่ที่เราได้เขียนประโยคสัญลักษณ์ไปแล้วก็คือเอา สิบสอง คูณกับ สิบห้า ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาลองแสดงวิธีทำดูนะคะ ว่าเราจะได้เท่ากับที่เราทำเมื่อกี้หรือไม่นะคะ สิบสอง คูณ สิบห้า สิบสอง นี้นะคะ เราจะแยกตัวเลขออกเป็น สอง จำนวนนะคะ ตามค่าประจำตำแหน่ง ซึ่งมันก็จะได้เท่ากับ สิบ บวก สอง นะคะ และวิธีการถัดมาคือเราจะเอา สิบ คูณกับ สิบห้า แล้วก็เอา สอง คูณกับ สิบห้า นะคะ จากนั้นเราค่อยเอาผลคูณนั้นมาบวกกันนะ อ่ะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ สิบ ในวงเล็บ สิบ คูณ สิบห้า นะคะ บวกในวงเล็บ สอง คูณ สิบห้า จากนั้นบรรทัดถัดมานะคะ เราก็จะได้ อ่า สิบ คูณ สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ บวกด้วยจำนวนผลคูณของ สอง คูณ สิบห้า ซึ่งเท่ากับ สามสิบ นะคะ เราก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สามสิบ แล้วมันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งคำตอบมันก็เท่ากันกับข้อเมื่อกี้ที่เราทำกันไปนะคะอ่าดังนั้นนะคะ ชาวสวนเตรียมกล้ามะม่วงทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาแสดงวิธีการคูณดูนะคะ อ่า จากโจทย์ค่ะ สิบสองคูณสิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำแล้วก็ดึงโจทย์มานะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณลงไป เราจะเอา สิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ สิบสอง เป็นตัวคูณ จากนั้นเราก็เริ่มคูณได้เลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ คุณครูจะเอา สอง คูณกับ สิบห้า ก่อนนะคะ ซึ่ง อ่า สอง คูณกับ สิบห้า นะคะ สอง คูณ ห้า ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง นะคะ สอง คูณ หนึ่ง ในหลัก สิบ ได้ สอง ทดอีก หนึ่ง เป็น สาม นะคะ อ่า ทีนี้ถัดมานะคะ เราก็จะเอา สิบ คูณกับ สิบห้า นะคะ วิธีการนักเรียนอาจจะคูณด้วยการที่ว่าเอา หนึ่ง คูณกับ สิบห้า ก่อน แล้วก็ค่อยเติม ศูนย์ ทีหลัง แต่ในข้อนี้นะคะ คุณครูจะใช้วิธีการคูณไปทีละตัว ซึ่ง ศูนย์ มันคูณกับอะไรก็ได้เท่ากับ ศูนย์ นะคะ คุณครูจะเติม ศูนย์ ลงไปก่อน จากนั้นคุณครูก็จะเอา หนึ่ง ไปคูณกับ สิบห้า นะคะ โดยเริ่มจากเอา หนึ่ง คูณ ห้า ในหลักหน่วยได้เท่ากับ ห้า นะคะ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง ซึ่ง หนึ่ง นั้นมันคูณอะไรก็จะได้เท่ากับตัวที่คูณนะคะ หนึ่ง คูณ สิบห้า ก็ได้ สิบห้า นะคะ คำตอบก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นเราเอาผลคูณทั้งสองตัวมาบวกกันนะคะ เอา สามสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ สาม บวก ห้า ได้ แปด หนึ่ง ไม่มีตัวบวกดึงลงมานะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีกระดาษทด มีกระดาษเศษนะคะ เอาขึ้นมาพร้อมกับดินสอหรือปากกาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาผลคูณไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะทำด้วยกันประมาณหนึ่งข้อ และจากนั้นนักเรียนก็ค่อยไปทำในใบงานของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ทีนี้มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้เท่ากับ สิบแปด คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำเราก็เขียนวิธีทำลงไปก่อนนะคะ จากนั้นดึงโจทย์ลงมาตั้งนะคะ โดยที่เราจะเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นตัวตั้งและเอา สิบแปด เป็นตัวคูณนะคะ อ่า ทีนี้เราจะเริ่มคูณโดยการที่เอา สิบ กับ แปด แยกกันก่อนนะคะ ตามค่าประจำตำแหน่ง โดยที่เราจะเริ่มจากเอา แปด คูณกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อนนะคะ อ่า ทีนี้เรามาเริ่มคูณกันเลยค่ะ แปด คูณ สอง ในหลักหน่วยได้เท่ากับ สิบหก นะคะ เราจึงใส่เลข หก ลงไปในหลักหน่วย แล้วก็ทด หนึ่ง นะคะ ในหลัก สิบ ทีนี้ แปด คูณ เจ็ด นะคะ เท่ากับ ห้าสิบหก ทดอีก หนึ่ง เป็น ห้าสิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด ห้า ในหลักร้อยนะคะ แปด คูณ หนึ่ง ในหลักร้อยเท่ากับ แปดร้อย นะคะ ทดอีก ห้า เท่ากับ สิบสามร้อย ซึ่ง สิบสามร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองค่ะ เราก็เติมเลข สิบสาม ลงไป ทีนี้นะคะ ถัดมาเอา สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ อ่า วิธีการนี้นะคะ คุณครูเอา สิบ คูณ สอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ คุณครูจะเติมเลข ยี่สิบ ลงไปก่อนนะคะ ถัดมาเอา สิบ คูณ คูณกับ เจ็ด นะคะ ซึ่ง เจ็ด อยู่ในหลัก สิบ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ สิบ คูณ เจ็ดสิบ เท่ากับ เจ็ดร้อย นะคะ คุณครูก็จะเติมเลข เจ็ด ลงไปในหลักร้อย ถัด อ่า ถัดมานะคะ สิบ คูณ หนึ่ง เท่ากับ สิบ นะคะ สิบ ร้อย มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ คุณครูก็เติม หนึ่ง ลงไปในหลักพัน จากนั้นเราก็นำสองจำนวนที่ ผลคูณ ผลคูณ สองจำนวนนะคะ ที่เราหามาได้นั้นบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ หก บวก ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ เจ็ด บวก สอง ได้ เก้า สาม บวก เจ็ด นะคะ ได้ สิบ แล้วก็ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง ได้ สอง ทดอีก หนึ่ง เป็น สาม นะคะ จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคพร้อมกับขีดเส้นใต้ให้ถูกต้อง วิธีการตอบนะคะ เราจะตอบเป็นเลขไทยนะคะ คำตอบในข้อนี้เท่ากับ สามพันเก้าสิบหก นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะใช้โจทย์เดิม แต่เราอาจจะเปลี่ยนวิธีเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ดังนั้นตัวตั้งกับตัวคูณก็จะตั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอา สิบ กับ แปด แยกออกจากกันนะคะ ตามค่าประจำตำแหน่งเหมือนเดิม ซึ่งนะคะ แปด คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เหมือนเดิม ทีนี้มาดูที่ สิบ คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ซึ่งวิธีเมื่อกี้นี้นะคะ เราเอา สิบ ไปคูณทีละตัว ทีนี้นักเรียนจำได้ไหมคะ ในชั่วโมงที่แล้วที่เราจะเอา หนึ่ง ไปคูณกับ จำนวนนับนั้นก่อนแล้วค่อยเติมศูนย์ทีหลัง แต่ว่าในข้อนี้นะคะ คุณครูจะเติมศูนย์ลงไปก่อนนะคะ ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากันนะคะ อ่ะ คุณครูจะเติมศูนย์ลงไปก่อนนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะเอา หนึ่ง นั้นไปคูณกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โดยเริ่มจากคูณกับ สอง ในหลักหน่วยก่อนนะคะ หนึ่งคูณสองได้ สอง หนึ่งคูณเจ็ดได้ เจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง นะคะ จากนั้นเราก็นำมาบวกกันเหมือนเดิมค่ะ หกบวกศูนย์ได้ ศูนย์ นะคะ ไอ้หกบวก หกบวกศูนย์ได้ หก นะคะ ขออภัย เจ็ดบวกสองได้ เก้า นะคะ สามบวกเจ็ดได้ สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง ทดอีกหนึ่งเป็น สาม นะคะ จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายจุลภาค แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการตอบก็เหมือนเดิมค่ะ ตอบด้วยตัวเลขไทยนะคะ คำตอบก็ สามพันเก้าสิบหก เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบที่เราได้นะคะ ซึ่งในโจทย์ข้อเมื่อกี้นะคะ สิบแปดคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ได้เท่ากับ สามพันเก้าสิบหก นะคะ วิธีการนะคะ เราจะประมาณค่านะคะ ซึ่ง สิบแปด นั้นนะคะ เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม สิบ สิบแปด ก็ประมาณ หาค่าประมาณได้เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ส่วน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ เราหาค่าประมาณได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ทีนี้ อ่าเราก็จะเอา ยี่สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งมันได้คำตอบเท่ากับ สามพันสี่ร้อย แสดงว่า สามพันเก้าสิบหก นั้นนะคะ เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้หลังจากที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ สามารถสรุปบทเรียนได้ว่า การคูณจำนวนมากกว่า สอง หลักกับจำนวน สอง หลักนั้นนะคะ อาจอาศัยการกระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลัก แล้วนำจำนวนในแต่ละหลักไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งนะคะ จากนั้นจึงนำผลคูณที่ได้มาบวกกันอย่างที่คุณครูพาทำนั่นเองนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจและก็สามารถทำใบงานมาส่งคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ